กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติกับผมนายอุบลศักดิ์ บัวหลวงงาม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีพรรคเพื่อไทย ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันปราบปราม ยาเสพติด โดยเฉพาะยิ่งผมให้กำลังใจ ที่ท่านปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าขณะนี้ยาเสพติดมันเต็มบ้านเต็มเมือง นะครับวิธีการปราบเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีหนึ่งมาจากสาเหตุอะไร เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านต้องวิเคราะห์ให้เห็นว่าโดยเฉพาะยิ่ง การที่ยาเสพติดจะผ่านด่านแต่ละด่านได้นั้นเนี่ยถ้าไม่มี บุคคลในเครื่องแบบ นะครับที่เปิดช่องว่างหรือเป็นภาชนะที่ดำเนินการด้วยนั้นเนี่ยยากครับ ดังนั้นต้องกราบเรียนว่าในพื้นที่หลายจังหวัด ปรากฏว่าไม่ว่า เด็กนักเรียน หรือเยาวชนติดยาเสพติดกับทุกหมู่บ้าน ผมมีโอกาสเข้าไปในเรือนจำไปบรรยาย เกี่ยวกับเรื่อง ด้านอาชีพให้ กับ บุคคลที่อยู่ในเรือนจำนั้นเนี่ย ผมจะสอบถามว่าท่านมาจากอะไรสาเหตุจากอะไร ส่วนใหญ่มีทุกอำเภอในพื้นที่ผม แล้วก็ถามว่าวันนี้ มีความอยากจะกลับมาอีกไหม เขาบอกไม่อยากกลับ แต่ออกไปไม่กี่วันกลับอีกแล้วเพราะเหตุอะไร โดยเฉพาะยิ่งผู้ปกครอง ของเยาวชนทั้งหลายนั้นเนี่ยมาปรารภกับผมว่าไปแจ้งให้ตำรวจดำเนินการจับลูกหลานเพราะอยากให้ไปบำรุงรักษา แต่ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็ไม่ยอมจับ เพราะถ้าอยู่ข้างนอกนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะเมื่อเสพไปหนักๆเข้าเหมือนผู้อภิปรายที่อภิปรายไปแล้ว 3-4 ท่านนั้นเนี่ย ก็จะตรงกันว่า ไปทำร้าย บรรพบุรุษตัวเองก็มี สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้ทรัพยากรของมนุษย์ของคนไทยด้วยกันน่ะเสียหายไปเยอะแยะ แทนที่บุคคลดังกล่าวมนุษย์นั้น อยู่ในพื้นที่แล้วนั้นเนี่ยแทนจะทำประโยชน์ให้ประเทศชาติ สมองก็ดีก็เสื่อมไปด้วย สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมอยากให้ท่านปปส.เนี่ยช่วยเด็กวิเคราะห์ สรุป และหาเหตุที่แท้จริง และหาวิธีการป้องปราม นะครับทำอย่างไรครับ ผมเห็นที่จับได้ก็มีตัวใหญ่ๆรู้จักกันหมด นะฮะโดยเฉพาะพื้นที่ผมนั้นเนี่ยลพบุรีเนี่ยเยอะมากครับ ไม่รู้มาอย่างไงครับ ในพื้นที่ไม่ได้มีการผลิตมีการ ถ่ายเทมาจากที่อื่น และบุคคลที่จับได้นั้นจับทิ้งเยอะๆเลย นะครับ ไม่รู้จำนวนเท่าไหร่มหาศาลมาได้อย่างไรอ่ะ ถ้าไม่มีคน เจ้าที่ของรัฐเนี่ย นะครับเปิดช่องทางให้มาไม่ได้หรอกครับ ก็อยากจะกราบเรียนด้วยความเคารพให้ความตั้งใจ ที่ท่านตั้งใจจะทำงานด้านนี้ให้บรรลุตามเป้าหมายโดยเฉพาะยิ่งผมเห็นด้วยว่าควรจะผลักดันงบประมาณ ไป ให้บุคลากร ในปปส.นั้นได้มีความรู้เพิ่มเติมและมีองค์กรมีพนักงาน หรือมีบุคคลเข้าไปดำเนินการทุกพื้นที่ จะแฝงด้วยหน่วยงานอื่นร่วมมือด้วย ส่วนใหญ่แล้ว ฝ่ายปกครองนั้นก็จะมีเจ้าที่ของรัฐไม่ว่าผู้ใหญ่บ้านกำนัน ก็จะไปช่วยสอดส่องดูแล ในหมู่บ้านนั้น ก็คิดว่าเขาก็เสี่ยงภัยพอสมควร เมื่อไปแจ้งเจ้าที่ เดี๋ยวก็โดน อิทธิพล มาบังคับขู่เข็นอันตรายกับชีวิตดังนั้นก็ควรจะหาวิธีป้องกันครับ โดยเฉพาะยิ่งต้องอยากจะให้ท่านปปส.นั้นด้วยจับ ที่ต้นทอที่มาที่ไป ผมไม่เห็นด้วยครับที่จะให้ยาเสพติดมันเต็มบ้านเต็มเมืองเสียหายแทนที่บุคลากรของไทยจะได้มาช่วยกันสร้างชาติก็ต้องไปทำลายชาติทางตรงและทางอ้อมต้องกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับต่อ